สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัด เจ็ดจุดสี่ หน้า ห้าสิบหก หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.หก เล่ม สอง กันนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดที่เราจะทำการบ้านกันในวันนี้ ยังอยู่ในบทที่ เจ็ด เรื่องของรูปหลายเหลี่ยม และก็ในหัวข้อของความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยม ซึ่งเนื้อหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมเนี่ยจะคล้ายกับเนื้อหาในบทที่แล้วที่เราทำกันไปแล้วในเรื่องของความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมนะคะ วิธีการในแต่ละข้อจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปทำการบ้านพร้อมกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งใหญ่นะคะ เขาบอกว่าให้เราหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยม ซึ่งข้อนี้กำหนดตัวเลขมาให้แล้วก็กำหนดสัญลักษณ์ต่างๆมาให้มีทั้งหมด สี่ ข้อเดี๋ยวเราไปดูทีละข้อเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งให้รูปสามเหลี่ยมตัวนี้มา ซึ่งรูปสามเหลี่ยมในข้อหนึ่งนี้คือรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เหตุผลที่เขาเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะว่ามีด้านสองด้านที่เท่ากันอยู่นั่นเองนะคะ ตรงนี้สำคัญมากนะคะ เกี่ยวกับลักษณะของรูปสามเหลี่ยมแต่ละชนิดจะช่วยให้เราทำแบบฝึกหัดในเรื่องนี้ง่ายขึ้นมาเลยค่ะ ต่อเนื่องจากบทที่แล้วในการหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก็วิธีการไม่ยากเลยค่ะ คือนำด้านทุกด้านมารวมกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราก็นำ ห้าจุดห้า บวกกับ ห้าจุดห้า ห้าจุดห้า ตัวนี้ก็มาอีกด้านหนึ่งนี่นะคะ คือ ห้าจุดห้า ตรงนี้เนาะ และบวกด้วย สาม ก็จะได้ความยาวรอบรูปเท่ากับ สิบสี่ เซนติเมตร เท่านี้ค่ะ เสร็จแล้วสำหรับข้อที่หนึ่ง ต่อมาข้อที่สองเขาให้รูปสี่เหลี่ยมมานะคะ และรูปสี่เหลี่ยมในข้อนี้คือสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ ที่ทราบว่าเขาเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวเพราะว่าคุณสมบัติของเขาคือด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันสองคู่นะคะ ก็คือสองด้านนี้และสองด้านนี้นะคะ ทำให้เราทราบว่าถ้าด้านนี้ยาว สามจุดหก อีกหนึ่งด้านตรงนี้ก็จะยาว สามจุดหก เช่นเดียวกัน และด้านนี้ยาว หนึ่งจุดสี่ ทำให้เราทราบว่าอีกหนึ่งด้านที่อยู่ติดกันก็ยาว หนึ่งจุดสี่ นั่นเอง และเราก็ทำเหมือนกับความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมเลยนะคะ คือนำความยาวของด้านทุกด้านมาบวกกัน ก็ หนึ่งจุดสี่ บวก หนึ่งจุดสี่ บวก สามจุดหก และบวกกับ สามจุดหก ได้คำตอบเท่ากับ สิบ เซนติเมตร หรือใครจะตอบเป็น สิบจุดศูนย์ อะไรแบบนี้ได้เท่ากันหมดเลยนะคะ มีค่าเท่ากันเนาะ สิบ เซนติเมตร หรือว่า สิบจุดศูนย์ นะคะ มาต่อที่ข้อที่สามเนาะ ข้อที่สาม ลักษณะของรูปก็เริ่มเป็นรูปหลายเหลี่ยมชนิดอื่นๆ และต่างจากข้อหนึ่งกับข้อสองที่เป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็รูปสี่เหลี่ยมเนาะ แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับการทำแบบฝึกหัดของเราเลยค่ะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ อันดับแรกเราต้องมาช่วยกันดูก่อนว่ารูปหลายเหลี่ยมที่เราเห็นรูปเนี้ยคือรูปกี่เหลี่ยม แล้วก็มานับด้านพร้อมกันเลยนะคะ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เป็นรูปสิบหกเหลี่ยม วิธีการนะคะ โจทย์เขาให้ด้านนี้มายาว หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ซึ่งจากสัญลักษณ์ขีดเดียวที่เขาขีดไว้ในแต่ละด้านเนี่ย หมายความว่าด้านทุกด้านยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นวิธีการของเราก็นำจำนวนด้านคือ สิบหก คูณกับ หนึ่งจุดห้า หรือถ้าใครไม่อยากคิดอะไรเยอะก็นำ หนึ่งจุดห้า บวกกันไปจนถึง สิบหก ตัวเลยนะคะ เออ แต่ใครจะเสียเวลาทำแบบนั้นถูกต้องไหมคะ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร หรือบางคนได้มา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ ใช่ไหมคะ มีค่าเท่ากันนะคะ ทุกคนไม่ต้องกังวลเนาะ อ่ะ ต่อกันที่ข้อที่สี่นะคะ หนึ่งขีดแบบนี้ ก็หมายความว่าตรงนี้ยาวเท่ากันคือ หนึ่งวา ตรงนี้สองขีด ก็หมายความว่ายาวเท่ากันคือ ห้า วา และตรงนี้สามขีด ก็หมายถึงยาวเท่ากันคือ เจ็ด วา ทีนี้จากรูปเราก็จะเห็นแล้วว่าเราได้ความยาวของด้านทุกด้านมาแล้ว เราก็นำด้านทุกด้านมารวมกันเลยค่ะ คือ ห้า วา บวก หนึ่ง วา บวก เจ็ด วา บวก สี่ วา บวก เจ็ด วา บวก หนึ่ง วา บวก ห้า วา เวลาทุกคนนั่งบวกทุกคนก็ลองไล่ไปทีละด้านแบบนี้นะคะ ห้าไปหนึ่ง ไปเจ็ด ไปสี่ ไปเจ็ด หนึ่ง แล้วก็สุดท้าย ห้า แบบนี้เนาะ ด้านที่นำมาบวกจะได้ไม่ตกหล่นนะคะ พอบวกเลขตรงนี้ก็ง่ายเลย คำตอบเท่ากับ สามสิบ วา นั่นเอง เสร็จแล้วนะคะสำหรับข้อหนึ่งใหญ่ มาต่อกันที่ข้อสองใหญ่นะคะ เขาบอกว่าวัดความยาวของด้านทุกด้านของรูปหลายเหลี่ยม แล้วหาความยาวรอบรูป วิธีการเนี่ยจะเหมือนกับข้อหนึ่งเลยค่ะ แต่เพียงแค่เราต้องใช้ไม้บรรทัดแล้ววัดความยาวเอง โดยที่ความยาวของแต่ละคนเนี่ยจะคลาดเคลื่อนได้ไม่ควรจะเกิน หนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ อ่า คือเข้าใจว่าอาจจะคลาดเคลื่อนได้ แต่ไม่ควรจะคลาดเคลื่อนเกิน หนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ อ่ะ เรามาลองดูกันนะคะ ข้อที่หนึ่งให้รูปมาเราก็ใช้ไม้บรรทัดวัดทีละด้านเลยเนาะ อ่ะ ด้านนี้คุณครูวัดได้ สามจุดหก ด้านนี้ก็ได้ สามจุดหก ตรงไหนเป็นเหลี่ยมเป็นด้านทุกคนก็ใช้ไม้บรรทัดวัดหมดเลยค่ะ ตรงนี้ได้ หนึ่งจุดห้า ลงมาตรงนี้ได้ สองจุดหก ตรงนี้ได้ สาม ตรงนี้ได้ สองจุดหก และตรงนี้ได้ หนึ่งจุดห้า อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ ทุกคนอาจจะแตกต่างจากคุณครูได้นะคะ เออ แต่ไม่ควรจะเยอะไปกว่านี้เนาะ ไม่ควรที่จะเกิน หนึ่งมิลลิเมตรนะคะ พอเราได้ความยาวของด้านทุกด้านแล้วเราก็นำเขามาบวกกันเลยค่ะทุกคนก็ไล่ไปจะเริ่มจากตรงไหนก็ได้นะคะ ถ้าครูเริ่มที่ด้านนี้คือ สามจุดหก ก็จะไล่ไปเลยนะคะ สามจุดหก บวก หนึ่งจุดห้า บวก สองจุดหก บวก สาม บวก สองจุดหก บวก หนึ่งจุดห้า แล้วก็บวก สามจุดหก ได้คำตอบเท่ากับ สิบแปดจุดสี่ เซนติเมตร เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ ก็วิธีการเหมือนเดิมค่ะ ใช้ไม้บรรทัดวัดความยาวรอบรูปเนาะ ซึ่งจากตรงนี้คุณครูวัด คุณครูก็เริ่มวัดเลยนะคะ ได้ด้านนี้เท่ากับ สอง เซนติเมตร และจากที่คุณครูวัดทุกด้านเลย ทำให้คุณครูทราบได้ว่า ด้านทุกด้านของเขา มีความยาวเท่ากันหมดเลย ซึ่งข้อนี้เป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมนะคะ เขาเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยม วิธีการของคุณครูจะไม่มานั่งบวกแล้วนะคะ ก็สามารถนำด้านก็คือเจ็ดด้านคูณกับความยาวของด้านหนึ่งด้านคือ สอง เซนติเมตร ก็นำเจ็ดคูณสองได้เท่ากับ สิบสี่ หน่วยเป็นเซนติเมตร เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อที่สอง มาต่อกันที่ข้อสามใหญ่นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดสองข้อย่อยเนาะ มาสุดท้ายและเดี๋ยวเราไปลุยต่อกันเลยค่ะ ถ้ารูปนี้มีความยาวรอบรูป ยี่สิบสี่ เมตร โจทย์ถามหาส่วนของเส้นตรง เอ บี ซึ่งส่วนของเส้นตรง เอ บี อยู่ตรงนี้ โจทย์ให้ ความยาว รอบรูป ยี่สิบสี่ เมตร เขาก็ให้ด้าน บี ซี มา สี่จุดแปด ด้าน เอ ดี คือ เจ็ดจุดสอง โจทย์ถามหาด้านนี้ด้านเดียว แต่จากสัญลักษณ์ทำให้เราทราบได้ว่าสองด้านนี้มีความยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นวิธีการของเราก็ให้นำ ยี่สิบสี่ ลบกับความยาวของด้านสองด้านนี้นะคะ ซึ่งพอเราคิดในกระดาษทดแล้วจะได้ว่า สี่จุดแปด รวมกับ เจ็ดจุดสอง ได้เท่ากับ สิบสองจุดศูนย์ หรือว่า สิบสอง นั่นเองนะคะ อ่ะ ก็นำ ยี่สิบสี่ ลบ สิบสอง ได้เท่ากับ สิบสอง เมตร ซึ่ง สิบสอง เมตร หมายความว่าด้านสองด้านนี้ รวมกันได้สิบสองและสองด้านนี้เท่ากันเราอยากทราบแค่ด้านเดียวเพราะฉะนั้นเราก็นำสิบสองมาแบ่งครึ่งคือหารด้วยสองก็จะได้คำตอบเท่ากับหกเมตรเราก็ตอบเลยนะคะว่าส่วนของเส้นตรง เอ บี ยาวหกเมตรเสร็จแล้วค่ะ ข้อที่สองถ้ารูปเจ็ดเหลี่ยมด้านเท่านี้มีความยาวรอบรูป โจทย์ให้ความยาวรอบรูปมาสี่สิบสองวาโจทย์ถามหาว่าแต่ละด้านยาวเท่าใดคำถามว่าแต่ละด้านคือถามแค่ หนึ่งด้านนะคะ จากโจทย์ให้ความยาวรอบรูปสี่สิบสองวาเพราะฉะนั้นด้านหนึ่งด้านจะ ยาว เราก็นำสี่สิบสองวาคือความยาวรอบรูปหารด้วยจำนวนด้านทั้งหมดคือเจ็ดด้านเพราะว่าเขาเป็นเจ็ดเหลี่ยมเนาะก็หารด้วยเจ็ด ก็จะได้คำตอบเท่ากับ หกวา ข้อนี้ก็ตอบด้านแต่ละด้านยาวหกวาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัด เจ็ดจุดสี่ ในหน้า ห้าสิบหก นี้หากใครมีข้อสงสัยหรือส่วนไหนที่คุณครูพูดไวเกินไปก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปทีนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ